สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนพบกับคุณครูจุ๋มคุณครูธิดารัตน์อีกมังนะคะ เด็กๆคะวันนี้ครูจุ๋มมีอะไรมาให้เด็กๆดูด้วยค่ะเด็กๆดูให้ดีนะคะ เขากำลังทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย ยังไม่บอกค่ะ ต่อไปนะคะ และสุดท้ายค่ะ โอ้ เมื่อกี้มีภาพเจ้าสุนัขกำลังแทะกระดูกใช่ไหมคะ และก็มีเจ้า แกะ กำลังเดินเล่นอยู่ในสวน และก็มี พี่แพะ กำลังเคี้ยวอาหารอยู่ ไม่ว่าจะเป็น แพะ แกะ และแพะ ออกเสียงผสมคำด้วยสระแอะนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆสังเกตดูให้ดีกันแล้วใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นคำว่าแพะ คำว่าแพะ หรือว่าคำว่าแกะ ทั้งสามคำนะคะก็จะเป็นคำที่ผสมด้วยสระแอะซึ่งมีสระแอ และสระอะนะคะรวมกันเป็นแอะเด็กๆออกเสียงพร้อมกันดังๆอีกหนึ่งครั้งค่ะแอะ อีกหนึ่งครั้งค่ะแอะ สังเกตดูแล้วนะคะกลับไปสังเกตชื่อของเด็กๆหรือว่าสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวของเด็กๆด้วยนะคะว่าในชีวิตประจำวันของเด็กๆพบเจอกับคำที่ผสมด้วยสระแอะนอกจากสามคำที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้แล้วเด็กๆยังเจอคำว่าสระแอะซึ่งมีแอ และอะรวมกันเป็นแอะที่ไหนอีกบ้างนะคะ เดี๋ยวก่อนจะจากกันวันนี้ออกเสียงพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ แอะ อีกหนึ่งรอบดังๆค่ะแอะ เยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูจุ๋มขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ